เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม วันนี้รอบค่ำครับเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวคราวด้านตลาดนักเตะของทีมกันก่อนโดยเริ่มกันที่รายงานแรกนะครับจากทาง Talk Sport สื่ออังกฤษกับการตามล่าตัวไมเคิลโอลิเซ่ปีกตัวเก่งของคริสตัลพาเลสที่ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเรามาอย่างต่อเนื่องโดยจากรายงานครับมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจต้องทุ่มเงินก้อนโตประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์ในการปิดดีลปีกรายนี้มาร่วมทีมถึงแม้ตลอดที่ผ่านมาสโมสรกำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเจรจาขอลดราคาปีกรายนี้ลงมาในหลัก สี่สิบ ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามครับคริสตัลพาเลสต้นสังกัดของนักเตะนั้นยังคงยืนยันชัดเจนว่าพวกเขาเนี่ยจะปล่อยปีกวัยยี่สิบสองปีรายนี้ออกจากทีมตามค่าฉีกสัญญาที่ระบุเอาไว้เท่านั้นครับคือจำนวน หกสิบ ล้านปอนด์ซึ่งจะเป็นราคาเดียวกันกับกรณีของนิวคาสเซิลและก็เชลซีที่ก็ให้ความสนใจนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันนั่นเองครับต่อเนื่องกับรายงานของ Talk Sport นะครับมากันที่ดีลการตามล่าตัวเจอราร์ดเบรนเวทกองหลังดาวรุ่งจากเอเวอร์ตันอีกหนึ่งกองหลังเป้าหมายสำคัญของทีมในซัมเมอร์นี้ที่เมื่อดูจากสถานการณ์นะครับก็ต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นน่าจะเอาอย่างแน่นอนเพราะมีการเจรจากับเอเวอร์ตันไปบ้างแล้วด้วยครับและก็ได้มีการแสดงความชัดเจนไปแล้วด้วยว่าทีมเราเนี่ยจะไม่ยอมจ่ายค่าตัวตามที่เอเวอร์ตันเรียกร้องก็คือ แปดสิบ ล้านปอนด์อย่างเด็ดขาดด้วยกับรายงานเรื่องนี้ล่าสุดของสื่อเจ้านี้นะครับมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะได้นักเตะรายนี้มาร่วมทีมในราคาที่ถูกกว่าที่ประเมินไว้ตอนแรกจากหลัก ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ล้านปอนด์ลงมาเหลือแค่ราวๆ สี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นครับหรือว่าอย่างมากสุดอาจจะเป็น ห้าสิบ ล้านปอนด์หลังจากที่เอเวอร์ตันมีความจำเป็นต้องปล่อยนักเตะบางรายออกจากทีมเพื่อทำให้ทีมนั้นไม่ติดกฎผลกำไรอย่างยั่งยืนหรือว่ากฎ พี เอส อาร์ ที่ทีมทอฟฟี่กำลังประสบอยู่ในตอนนี้ครับโดยนักเตะที่เอเวอร์ตันสามารถขายได้และก็ทำเงินได้มากสุดก็น่าจะเป็นตัวของเจอราร์ดแบรนเวดนี่แหละและที่สำคัญนะครับก็มีแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราแค่ทีมเดียวด้วยครับที่มีความจริงจังกับการคว้าตัวกองหลังดาวรุ่งรายนี้ไปร่วมทีมด้วยนั่นเองจนไม่เอเวอร์ตันอาจจะไม่ได้มีตัวเลือกมากมายในการต่อรองราคากับปีศาจแดงเรานั่นเองครับมากันที่ข่าวต่อไปครับยังอยู่กับเรื่องการเสริมทัพมากันที่รายงานของนักข่าว tier สูงอย่างเจมส์ดาร์เกอร์แห่งสื่อใหญ่อย่างเทเลกราฟกันบ้างนะครับโดยจากรายงานครับมีการเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะให้ความสำคัญกับการคว้าตัวกองหลังตัวกลางกองกลางตัวรับและก็กองหน้าตัวเป้าซึ่งเป็นสามตำแหน่งที่ทีมจะมีการปรับปรุงแก้ไขส่วนในตำแหน่งอื่นๆนะครับจะขึ้นอยู่กับการขายนักเตะปัจจุบันออกจากทีมเสียก่อนและก็มาดูว่าเหลืองบประมาณมากน้อยแค่ไหนที่จะไปต่อกับดีลอื่นนั่นเองครับทั้งนี้กับดีลการตามล่าตัวกองหลังตัวกลางนะครับก็อย่างที่ข่าวก่อนหน้าที่ผมได้รายงานไปกับดีลของเจอราร์ดแบรนเวดที่มีโอกาสมากที่สุดณเวลานี้ส่วนในตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับณเวลานี้ทีมกำลังมีข่าวลือร่วมกับเอเดสันของอาตาลันตาที่โปรไฟล์ก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์ฟุตบอลยุคใหม่ของทีมอย่างแท้จริงครับส่วนในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านั้นที่ผ่านมาทีมก็มีข่าวลือกับหลายคนเลยนะครับแต่ถ้าว่าหลักๆก็คงหนีไม่พ้นสองดาวยิงนั่นก็คือเบนจามินเซสโกของอาร์เบไลซิกกับทางไอแวนโทนี่ของเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของเมสันกรีนวูดที่ตอนนี้ก็หมดสัญญายืมตัวกับเกตาเฟ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็เตรียมกลับสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราครับและก็มาลุ้นดูอนาคตต่อนะครับว่าจะไปทางไหน ซึ่งที่ผ่านมาทุกสายข่าวก็ไปทางเดียวกันนะครับก็คือแมนยูไนเต็ดของเรานั้นไม่เก็บไว้อย่างแน่นอนและก็พร้อมจะปล่อยออกจากทีม และกับรายงานล่าสุดครับมีการระบุว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมจากบุนเดสลีกาสนใจจะยืมตัวเมสันกรีนวูดไปใช้งานบ้างครับในซีซั่นหน้า แต่ถ้าว่าพวกเขาจะเดินหน้าเรื่องนี้อย่างจริงจังอีกครั้งหลังจากจบเกมนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกกับเรอัลมาดริดก่อน แถมล่าสุดนะครับเซบาสเตียนเคลผู้อำนวยการกีฬาของดอร์ทมุนด์เองเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธกับข่าวลือที่ว่าพวกเขานั้นสนใจกองหน้าของปีศาจแดงเรารายนี้เลยแม้แต่น้อยด้วยครับโดยเซบาสเตียนเคลนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงข่าวลือร่วมกับเมสันกรีนวูดว่าผมไม่อยากจะพูดถึงข่าวลือใดๆในตอนนี้เพราะว่ามันไม่สมเหตุสมผล แต่แน่นอนว่าเรามีแผนสำหรับซีซั่นหน้าแล้ว ในตอนนี้เราต้องโฟกัสและก็ตั้งสมาธิไปกับเกมวันเสาร์ก่อน แล้วเราจะได้เห็นว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างแมนยูไนเต็ดจะพิจารณาตัวเลือกทั้งหมดที่เข้ามาสำหรับเมสันกรีนวูดและผมไม่อยากจะคุยเรื่องนี้มากนักนะ และตามหลักเนี่ยพวกเขาต้องการราคาราวๆ สี่สิบ ล้านปอนด์ เรามาต่อกันที่เรื่องข่าวลือนโยบายการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคใหม่ภายใต้การนำของ อีนีออส กันนะครับ หลังที่ผ่านมาในยุคของเกรเซอร์ปกครองนั้นไม่มีเรื่องพวกนี้เลยนะครับ แล้วแต่กุนซืออยากได้ใคร ทีมหลังบ้านนั้นก็แค่ไปจัดซื้อมาให้ หรือไม่ก็ซื้อตัวที่อยากซื้อเข้ามากันแบบงงๆเลยครับ โดยเฉพาะช่วง สอง ปีหลังสุดในยุคของเอริค เทนฮากที่ว่ากันว่าเป็นการเสริมทัพที่สิ้นเปลืองและก็ผลาญเงินที่สุดของทีม เพราะว่านักเตะที่ได้เข้ามาแต่ละคนนั้นแทบจะไม่ได้สร้าง Impact ต่อทีมเท่าที่ควรทั้งนี้กับเรื่องดังกล่าวครับนิวคาติสสายข่าวแมนยูไนเต็ดจากเดอะซันก็ได้ออกมาระบุถึงนโยบายการเสริมทีมของทัพปีศาจแดงเราภายใต้การนำของ อีนีออส ที่มีการระบุเอาไว้ด้วยกัน ห้า ข้อนะครับซึ่งก็จะเป็นไปตามโครงสร้างที่เหมือนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลิเวอร์พูลที่ก็ใช้เป็นโครงสร้างของทีมและก็ประสบความสำเร็จมากมายตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมานั่นเองครับด้วยกับ ห้า ข้อที่ว่ามานี้นะครับประกอบไปด้วยข้อที่ หนึ่ง นักเตะที่เซ็นเข้ามาจะต้องมีอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี ข้อที่ สอง จะต้องไม่เป็นพวกมีอีโก้สูงหรือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ ข้อที่ สาม สไตล์การเล่นต้องเป็นไปตามนโยบายของทีมที่ผอ.เทคนิคสโมสรเจสันวิลค็อกซ์กำหนดขึ้น โดยที่ตัวของกุนซือนั้นก็ต้องทำทีมให้เล่นได้ตามนโยบายของสโมสรเช่นเดียวกันครับข้อที่ สี่ กุนซือสามารถแจ้งได้แค่ว่าต้องการนักเตะตำแหน่งไหน แต่ไม่สามารถระบุชื่อได้ว่าต้องการใครเข้ามาสู่ทีม ส่วนข้อที่ ห้า นะครับสโมสรจะ list รายชื่อนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่งนั้นมา สาม ราย แล้วก็ให้กุนซือเป็นคนเลือกอีกทีครับว่าอยากจะได้ใครใน สาม คนนี้ ดังนั้นจากรูปแบบที่กำหนดมาเนี่ยครับก็ชัดเจนมากครับว่า อีนีออส นะต้องการจะสร้างทีมให้เล่นได้แบบที่ซิตี้หรือว่าลิเวอร์พูลเล่นได้ในปัจจุบัน ก็คือเล่นฟุตบอลที่สนุก entertain คนดูแล้วก็ได้ผลลัพธ์ตามไปด้วยครับ เรามากันที่ข่าวต่อไปนะครับยังอยู่กับเรื่องราวของเอริค เทนฮากกุนซือของทีมนะครับกับที่เราทราบกันว่าในตอนนี้อนาคตของเขาในกำลังรอการตัดสินจากบอร์ดบริหารของทีมอยู่ว่าจะยังเลือกเขานั้นเป็นกุนซือของทีมต่อไปหรือไม่ด้วยที่ผ่านมาก็มีการบอกกันไปต่างๆนานาว่าจะเป็นในสัปดาห์นี้บางก็บอกว่าสัปดาห์หน้าซึ่งกับเรื่องนี้ครับล่าสุดทางเบนจาคอบนักข่าวชื่อดังก็ได้ออกมาระบุจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ของตัวเขานะครับว่าอนาคตของเอริค เทนฮากจะได้รับการตัดสินภายในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนว่าจะได้คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราต่อไปหรือไม่ครับด้วยกับเรื่องนี้เบนจาคอบส์นะครับได้ระบุเอาไว้ว่า ผมคิดว่าอนาคตของเอริค เทนฮากจะคลี่คลายภายในสัปดาห์นี้และบางทีอาจจะเร็วกว่านั้นด้วยและขณะที่ผมรายงานข่าวนี้ออกไปการประเมินผลงานของเขาช่วงสิ้นสุดซีซั่นกำลังจะเสร็จสิ้นแล้วด้วยเอริค เทนฮากต้องการอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปอย่างไม่ต้องสงสัยและก็หวังว่าจะมีความชัดเจนอย่างรวดเร็วด้วยเพราะว่ายิ่งการตัดสินใจใช้เวลานานเท่าไหร่ความไม่แน่นอนก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นในตอนนี้เอริค เทนฮากได้รับการ support จากบุคคลอาวุโสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายๆคนและก็รวมถึงชองโคลดบลังด้วยอย่างไรก็ตามผลงานทั้งซีซั่นของเขาก็จะถูกนำมาพิจารณา อินีออสต้องการตัดสินใจอย่างถูกต้องและข้อมูลจะช่วยให้พวกเขาตัดสินใจได้อย่างดีและในตอนนี้มาริซิโอ โปเชติโนกับทางโทมัส ตูเคิลต่างกระตือรือร้นเกี่ยวกับงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากว่ามีตำแหน่งว่างแต่งานแรกของแมนยูไนเต็ดณตอนนี้ก็คือต้องตัดสินใจอนาคตของเอริค เทนฮากให้เสร็จสิ้นซะก่อน ยังอยู่กับเรื่องราวของเอริค เทนฮากนะครับแต่มากันที่ความเห็นของอดีตกองหน้าระดับโลกและก็ตำนานทีมชาติฮอลแลนด์กันบ้างอย่างมาโกฟานบาสเตนครับที่เจ้าตัวนะได้ออกมาหนุนหลังให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเชื่อใจและให้เอริค เทนฮากคุมทีมต่อเพราะว่าเขาเชื่อว่าเอริค เทนฮากนะมีฝีมือมากพอหลังจากที่ตัวเขาเคยได้สัมผัสมาแล้วกับการคุมทัพของกุนซือรายนี้อย่างไรก็ตามในรายของฟานบาสเตนนะครับก็อยากจะให้ทัพปีศาจแดงของเราเนี่ยกระจายหน้าที่การคัดสรรนักเตะที่จะเข้ามาสู่ทีมให้เป็นหน้าที่ของผอ.ฝ่ายเทคนิคของสโมสรดีกว่าเพราะว่าจะได้มองในมุมที่ชัดเจนด้วยการวิเคราะห์ที่ถูกต้องหลังเห็นได้ชัดว่าที่ผ่านมาเอริค เทนฮากเนี่ยไม่ได้เก่งเรื่องการเสริมทีมจนสโมสรหมดเงินไปมากมายแก่นักเตะที่เขาดึงเข้ามาและก็ไม่ได้ใช้งานอย่างคุ้มค่านั่นเองครับด้วยกับเรื่องนี้มาโกฟานบาสเตนได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมรู้ตั้งแต่ตอนที่เขาคุมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วว่าเขาเน่ะเป็นกุนซือที่เก่งมากขนาดไหนเขาเป็นคนที่สามารถสร้างทีมขึ้นมาได้และก็ทำให้ทีมแข็งแกร่งได้แต่การจะมีกลุ่มนักเตะที่ดีได้นะคุณก็ต้องมีโชคช่วยเข้ามาอย่างมากเช่นกันที่จริงเขาก็มีขุมกำลังขนาดใหญ่แล้วและนั่นก็เป็นความผิดพลาดของเขาด้วยแหละเขาซื้อนักเตะเข้ามาหลายคนได้เงินก้อนโตทว่านักเตะเหล่านั้นกลับทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ซึ่งผมคิดว่าเรื่องการเสริมทัพนะควรจะเป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหารเทคนิคมากกว่านะและทุกวันนี้เขารับหน้าที่มากเกินไปด้วยผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดควรจะให้เวลาเขาได้ทำทีมต่อไปนะผมคิดว่าเขามีดีพอที่จะพาแมนยูไนเต็ดไปยังระดับที่สูงกว่านี้ได้ซึ่งการจะทำแบบนั้นได้เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในซีซั่นล่าสุดที่พวกเขาต้องสลับตำแหน่งนักเตะไปมาบ่อยๆคุณอาจจะแย้งได้ว่าเขาต้องจัดการกับตัวเองได้ดีมากกว่านี้แต่ทีมของเขาเนี่ยเจอการบาดเจ็บเยอะมากๆเลยนะซึ่งผมคิดว่ากับประเด็นนี้ก็ควรจะถูกนำมาพิจารณาอย่างจริงจังด้วยเช่นกัน หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม